ครับก็ สวัสดีทุกคนนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ช่องสูตรลับนำโชคเนาะก็จะนำสูตรแต้มรวม3ตัวบนมาฝากให้เพื่อนๆได้ดูได้รับชมกันเนาะ ก็หลังจากที่คลิปก่อนเป็นคลิป แต้มรวม2ตัวบนนะครับ2ตัวบนเราก็ผ่านไปแล้วแล้วก็มาดูแต้มรวม3ตัวบนเพื่อจะจับคู่ชุด3ตัว ของงวดนี้นะมาดูสูตร ผมจะใช้2สูตรชนนะซึ่งมันจะชัวร์กว่าสูตรเดียวเนาะ มาดูงวดแรกกันเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอปรับหน้าจอนิดนึงโอเค มองเห็นกันเปล่าวันนี้ฝนก็ตกด้วยเนาะก็เป็นวันอาทิตย์วันหยุดเนาะก็มีเวลา อาจจะยาวนิดนึงโอเค ก็ดูตั้งแต่ ทางเดินเขาเข้ามา5งวดเหมือนกับแต้มรวม2ตัวบนเนาะ5งวดติดนะ เหมือน แต้มรวม2ตัวบนเลย ก็ใช้งวดเดิม มาเป็นตัวคิดเนาะตั้งแต่984 906เนาะ สูตรแรกตัวเลขจะเยอะหน่อย เอาหลัก10บนเนาะมาตั้งก็เพิ่มทีละแต้ม5สเต็ปเนาะ0ก็จับ0มาด้วย0 1 2 3 4ตัวเลขเขา5ตัว สูตรที่2ผมจะใช้ หลัก10หมุนครั้งที่1บวกด้วย หลักร้อย หมุนครั้งที่2บวกด้วย หลัก10หมุนครั้งที่3แล้วก็หลักหน่วยหมุนครั้งที่3โอเคแค่นั้นนะ ใช้4ตำแหน่งนี้นะครับตามที่ผมโยงเส้นไว้เลย10 1 102 10 3แล้วก็หน่วย3 7บวก6เป็น13 13บวก9เป็น22 22บวก7เป็น29ก็ได้9 0 1 29ก็ใส่เลข9แล้วก็เดินไป3สเต็ป0 1แป๊บนึงผมขอเช็คว่าตกขอบไหม เผื่อมันจะตกขอบ โอเค มาดูตัวที่ชนนะครับสองสูตรนี้เขาจะชนกันไหม นะ0มีชน1มีชน2 3 4ไม่มี9ไม่มีอ่ะชนกันอยู่2ตัวเนาะ ก็ชนกันที่0กับ1ผลรัฐบาลงวดถัดมาออก8 4 3 0 1 9แต้มรวม3ตัวก็คือ0 1 9ก็10ก็คือ0เนาะ แต้ม0แต้ม0ก็มาเข้าที่ตัวนี้นะแต้ม0โอเค เข้านะ แต้ม0อันนี้เราใช้2สูตรชนนะมันก็จะชัวร์กว่า สูตรเดียว <laughs> อ่ะมาดูงวดถัดมาเนาะ8 4 3 0 1 9 1หลัก10เดินไป5 step เนาะ1 2 3 4 5โอเค สูตรที่2ตรงตำแหน่งนะ5 0 0 7 8 0 2 6 9 1 8 7โอเค อ่ะ10ก็คือ0บวกด้วย7หลักร้อยแล้วก็6กับ9คือ10หน่วย ครั้งที่3 0บวก7ได้7 7บวก6เป็น13 13บวก9เป็น22ก็จะได้ตัวเลข2 3 4 3ตัว มาดูตัวชน มาดูตัวนี้เนี่ย2 2มีชน3มีชน4มีชน ชนกัน3ตัวเลยนะ2 3 4มาดูว่า ตัวไหน ตกขอบ ผมขอเลื่อนนิดนึงนะตัวเลขมันยาวไปมาก2 3 4เนี่ยเลข4 ผลรัฐบาลไทยงวดถัดมา ออก 132 903 แต้มรวม3ตัวบนก็คือ 9 10 11 12 12 12 ก็คือเลข2อ่ะ ของเรามีไหมสูตรเลข2ก็คือเข้าไปที่ ตัวนี้แต้มรวมนะ2ชนกัน3ตัวเข้าไปเลข2อ่ะมาดูงวดใหม่กันเลย132 903หลัก10ก็คือ0ตั้ง0 1 2 3 4อ่ะ สูตรที่2 7 3 9 6 7 8 6 9 3 7 3 1โอเค หลัก10ก็คือ3บวก6บวก9บวก3 3บวก6เป็น9 9บวก9เป็น18 18บวก3เป็น21 21ก็ใส่1 2 3อ่ะ1 2 3ทีนี้ ก็มาดู ตัวชนนะ เลข1เลข1มีเลข2มี เลข3มีอ่ะชนกัน3ตัวเลยนะอีกแล้ว ชนกันที่1 2 3ชน1 2 3ผลรัฐบาลไทยงวดถัดมาออก ขอเลื่อนขึ้นนะครับ เพราะว่ามัน หลุดหน้าจอแล้วหลุดเฟรมแล้ว ออกอะไรครับ1 2 5 2 7 2รู้สึกว่าจะเอียงป่ะโอเค อย่างเงี้ย โอเคประมาณนี้นะ เอียง1 2 5 2 7 2เนาะแต้มรวม2ตัวบนก็คือ2บวก7เป็น9 10 11บวก2ได้11ก็คือแต้ม1แต้ม1ของเราชน1 2 3ก็เข้าไปที่เลข1 1 2 3มานะครับ มาดูกันต่อเลย 1 2 5 2 7 2หลัก10ก็คือ7อ้าวแล้วเลข7 8 9 0 1เลข5ตัวก็คือ7 8 9 0 1 สูตรที่2หลัก10 1ก็คือ8อ้าวบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่2 0แล้วก็10หน่วย3ก็คือ7กับ1อ่ะ8บวก0ได้8 8บวก7เป็น15 15บวก1เป็น16ก็ใส่6 7 8โอเค6 7 8มาดูตัวชนกันสองสูตรนี้เขาชนกันที่6ไม่มีนะ6ไม่มีนะ7มี8มีเอาชนกันอยู่2ตัวก็คือ7กับ8โอเคชน7กับ8ผลรัฐบาลไทยงวดถัดมา ออก2 6 4 8 7 2แต้มรวม3ตัวบนก็คือ8บวก7เป็น15 15บวก2เป็น17 17ก็คือเลข7เลข7ก็เข้าไปที่ตัวนี้ เดินต่อเนื่องนะครับ เป็นงวดที่4งวดที่5มาดูกันต่อ ขออนุญาตเลื่อนขึ้นนะครับ โอเครู้สึกว่าจะ ตั้งกล้องได้ตรงแล้ว เมื่อกี้รู้สึกว่าจะเอียงไงก็ไม่รู้2 6 4 8 7 2 8 7 2หลัก10ก็คือ7เหมือนเดิมครับ7 8 9 0 1 1นี้ยาวเหลือเกิน สูตรที่2 10ครั้งที่1ก็คือ1เนาะ แล้วก็6 0 2เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงว่าตัวเลขตรงไหม บางครั้งรีบเวลาผมเขียน สคริปต์แล้วมันจะอันนี้มันจะเพี้ยนตัวเลข กลัวตัวเลขมันจะพลาด5 1 9 6 2 8 2 0 2 8 7 4โอเค ตรงอ่ะ1บวก6เป็น7 7บวก0นี่7 7บวก2เป็น9ได้9 0 1อ้าว มาดูตัวเลขที่ชนมันมีไหม 9มี0มี1มีอ่ะชนกัน3ตัวอีกแล้ว9 0 1เขียนตกขอบอีกแล้ว9 0 1นี่นะมาดูผลรัฐบาลไทยงวดล่าสุดเนาะ ที่เพิ่งออกไปก็คืองวดวันที่1กรกฎาคมออก9 2 2 6 0 5เนาะแต้มรวมเขา6บวก0บวก5ก็คือ11 11ก็คือแต้ม1แต้ม1ตัวนี้นะเข้าไปเป็นงวดที่5นะ งวดที่5เข้าไปแล้ว มาดูงวดที่6เขาจะเดินต่อกันไหม <laughs> มาดูอะไร มาดู4งวดก่อนหน้านั้นเขาชน ตัวแรกนี่เขามากันหมดเลยนะมีตัวนี้แค่1เลข1ตือตัวที่3 5ชนกัน3ตัวก็มาตัวที่3ไม่เป็นไรอ่ะมาดูงวด นี้กันเลยงวดวันที่16กรกฎาคม ว่าจะมาตัวไหนขออนุญาตเลื่อน หน้าจอโอเคประมาณนี้นะครับ9 2 2 6 0 5หลัก10ก็คือ0 0ก็ จับมาวางเลย0 1 2 3 4ตัวเลข5ตัว สูตรที่2 8 6 7 2 8 1 9 4 7 4 9 1โอเคนะ <coughs> มาดูหลัก10ครั้งที่1ก็คือ6เนาะแล้วก็บวกด้วย100ใช่ไหมโอเค100ครั้งที่2 10หน่วยครั้งที่3 47โอเคถูกต้องนะสูตรไม่ผิดพลาดนะ6บวก2เป็น8 6บวก2เป็น8 8บวก4เป็น12 12บวก7เป็น19ใส่9 0 1อ่ะตัวเลข3ตัวก็คือ901มาดูตัวที่ชน กันเลยนะครับตัวที่ชน2สูตรนี้เขาชนกันที่ตัวไหน 9ไม่มี0มี1มีชนกัน2ตัวก็โอเคอยู่นะไม่เยอะ รอบนี้เขาชนกันไม่เยอะนะ0กับ1ตัวไหนเราจะมาระหว่าง0กับ1แต้มรวม2ตัวบนไม่ใช่2ตัวบนสิ3ตัวบนงวดนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าใครจะจับ ชุด3ตัวบนก็นำ0กับ1ไปพิจารณากันด้วยนะครับแต้ม รวม3ตัว บนงวด16กค66นะครับ เขาเดินมา5งวด5งวดติดนะ ที่ผมเอามาให้ดูก็คือเขาเดินมา5งวดติด5งวดติดเท่ากับ แต้มรวม2ตัวบนเนาะ2ตัวบนผมก็ จัดให้เรียบร้อยไปแล้ว2ตัวบนรู้สึกว่าตัวเลขเขาจะ3ตัวนะ6 7 8หรือเปล่านะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ กลับไปอยู่แต้มรวมไปดูแต้มรวม2ตัวบนซึ่งเป็นคลิปก่อนหน้าคลิปนี้เนาะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ผมก็ นำ ชุด3ตัวบนมาให้ดูเนาะที่เป็นแต้มรวม ก็คือ0เนาะ0กับ1เป็นแต้มรวม ได้อยู่ ถ้าใครจับชุด3ตัวก็ลองนำ01ไปพิจารณาดู ก็แล้วกันเนาะ สูตรก็ลองแคปหน้าจอไปทำดูกันได้นะถ้าใครชอบแบบคิดคำนวณเหมือนกันเนาะก็มีหลายคนเนาะที่ ชอบคิดคำนวณ ครับขอเลื่อนขึ้นไม่ได้เลื่อน <laughs> โอเคงวดนี้ก็ได้แค่นี้เดี๋ยวคลิป ต่อไปก็ ผมจะสรุปชุด2ตัวเด่น จะนำอะไรนะ ผมจะนำหลัก10มา ประกบกับแต้มรวม2ตัวบน ให้ว่ามันจะได้เด่นตัวไหน มันน่าจะออกมาในรูปแบบของ2ตัวบน ที่น่าจะมาที่สุดได้เนาะเอาหลัก10มาประกบกับ แต้มรวม2ตัวบนแล้วก็นำ3ตัวบนมา นำแต้มรวม3ตัวบนมา ประกบด้วยอาจจะได้ชุด3ตัวที่น่าลุ้นนะงวดนี้ งวดที่แล้วผมไม่มีแต้มรวมให้ดูนะแต่งวดนี้ก็คือพิเศษ นิดนึงมีแต้มรวมให้พิจารณาดูสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากคลิปไว้พิจารณาเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ